บ้านหาดเซี่ยวใต้ส่งเข้าประกวดค่ะ
เก่งมากครับอ่าน้องบุญประจำที่ครับน้องฟ้าไปฝั่งนู้นเลยลูกน้องฟ้าเดินไปอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ เดินช้าๆครับไม่ต้องรีบนะคะ มองหน้าที่ลูกห้ามก้มมองไว้ยิ้มสวยๆ
ค่ะหมายเลขสามนะคะเด็กหญิงณัชวียาชัยนุรักษ์ค่ะน้องใบเตยค่ะ
หาดเสี้ยวเหนือส่งเข้าประกวดค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มวยถูกถูกเจอขนาดคุณบอ
พบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่นะคะเด็กหญิงชรินรัตน์สศิอภิรัตนากูลค่ะน้องเอมมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลินรัตน์ สศิอภิรัตนากูล ชื่อเล่นชื่อน้องเอมมี่ค่ะ ชุมชนบ้านหาเสี้ยวเหนือ ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนประจำที่เลยครับ
ผ่านไปแล้วนะกับสองชุมชนค่ะพบกับชุมชนที่สามนะคะหมายเลขห้าค่ะ เด็กหญิงคีตพัฒน์แก้วประเสริฐหรือว่าน้องแจนแจนค่ะ
ค่ะหาชื่อเด็กหญิงคีตาพัฒน์แก้วประเสริฐค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเจน ชุมชนบ้านหาดสูงส่งเข้าประกวดค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่อเล่นอะไรชื่อลีน <laughs> อ่านนะครับน้องแชร์ไปเลยครับ <laughs> อ่าท่านต่อไปเลยครับ
ค่ะหมายเลขหกนะคะเด็กหญิงณชนกขาวสุขหรือว่าน้องเอแคร์ค่ะ
ฝั่งบ้านใหม่ก็สนุกทีเดียวนะครับอย่าลืมครับค่ำคืนนี้ฝั่งชุมชนบ้านใหม่ก็จะมีกระทงสายให้กับพวกเราได้ชมกันด้วยหลังจากที่ ทราบผลหนูน้อยมากๆในค่ำคืนนี้กันแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชนกขาวสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเอแคร์ค่ะ ชุมชนบ้านหาดสูงส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ